โยสวัสดีครับเงินเกม Minecraft ครับซึ่งนะครับผมมาอยู่ในซีรี่ย์เจ้าแห่งนักรบนะครับ ซึ่ง คือผมเนี่ยเล่นโหลดนะครับมาใหม่แล้วนะครับ คือนะครับทุกคนไอ นะครับมันเนี่ยผมเข้าไม่ได้นะครับ ผมก็เลยต้องโหลดใหม่ ซึ่งซีรีส์เจ้าแห่งนักรบผมก็ขอ spoil ไว้เลยว่า EP ที่ 15 เนี่ย จะมีการต่อสู้อย่างดุเดือดนะครับจากกับราชาวินเทอร์นะครับกับ ราชาไอเจ้าแห่งนักรบคนปัจจุบันนะ สืบทอดวงราชันองค์ตระกูลใน องค์ตระกูลนะครับแต่ ผมขอ เอ็นชาดาบก่อนแป๊บหนึ่งส่วนในเรื่องของในตำนานนะ มันของในตำนานเนี่ยหลักคือมันสามารถไปล่ามันขบวนการในเสา มันก็ไม่ค่อยได้ดูนะช่วงนี้คือผมดูจบไปแล้ว แล้วไง ก็เลยไม่ค่อยได้ดูแล้วไงแล้วก็ พยายามหาอยู่แล้วทำไมบล็อกมันไม่ ติดวะเนี่ย ไม่ผมลอยอยู่บนอากาศเลย เนี่ยนี่อะไรวะเนี่ยมั่วหมดแล้ว มันมีกิจกรรมด้วยนะเป็น ฮาโลวีนที่เลยมัน1 เดือน แถมมันติดมัน แต่ตอนนี้ เกมไม่รู้ เว้ย นี่ พื้นไม้เป๊ะๆเลย แต่จริงๆแล้วมันคือสมุด ขออินชา ฮัดดาพื้นแป๊บนึง คือ ไม่คือถ้าผมจะตอบนั้นเนี่ยมันจะแบบ ไม่ได้ ค่อยมาข้างนอก เฮ้ย ของในตำนานยังอยู่ปะวะ ตัดมาปัจจุบัน ยังไง โอเค โอ้นี่ไง ยังดูดิ ยังดูดีจริงดี โอเค หยุด เสียงอะไรวะ ฮะ เข้ามาสิวะ อย่าขี้ขลาดดิวะ หรือว่าหลอนไปเองวะ น่าจะหลอน ฉันจำได้ว่าฉันได้แบ่งแยก เรียกว่า ชิ้นส่วนทั้ง ชิ้นส่วนตำนานของในตำนานไว้ ชิ้นแรกอยู่ในทะเล ชิ้นที่สองอยู่ในดันเจี้ยน ชิ้นที่สามอยู่ในนรก ชิ้นที่สี่ อยู่ในน้ำ เอ้ย ไม่ใช่ ชิ้นที่สี่นะ อยู่ใต้ดิน ส่วนชิ้นที่ห้าก็อยู่ที่ฉัน เฮ้ย ต้องตามหา หมดเลยเว้ย คราวนี้เหนื่อยเว้ย เฮ้ย ต่อยหมูระบายอารมณ์ ต่อยหมูระบายอารมณ์ เฮ้ย เฮ้ย ยังก็ตามขอเดินทางไปฐานทัพหลักก่อนแล้วกัน ฐานทัพหลัก ไม่ได้อยู่แล้วตั้งนาน มันจะใหญ่ขึ้นเปล่าวะ เมื่อก่อนนี่ใหญ่ขึ้นมากเลย เฮ้ย ลืมไปว่ามันต้องข้ามทะเลไป โอ้ย เฮ้ย ถอยไปก็ได้วะ ตายซะ แก เฮ้ย เลิกมายุ่งกับฉันได้แล้วสักทีสิวะ เฮ้ย เลิกมายุ่งกับฉัน เฮ้ย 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 พวกเราตรงนี้ก่อน ตรงนี้ไม่รอดเลย ตรงนั้นก็เป็นทะเล เฮ้ย จ้า เฮ้ย จ้า เฮ้ย จ้าเข้า จ้า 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 เฮ้ย จ้า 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 ตกทะเลไปซะ พวกแกนะตกทะเลไปซะ เฮ้ย แกนะ อย่านะ เอ้ย โจมตีมันไม่โดน มันหลบได้ ตรงนี้ก่อน ตรงนี้ลงทะเลแล้ว ลงทะเลไปสิ แกจมน้ำตายแล้วเว้ย คิดว่าว่ายน้ำเป็นหรือไงวะ <coughs> ตายไปซะ เฮ้ย จ้า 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 เฮ้ย แต่ฉันยอมแล้ว ฉันยอมแล้ว เลิกเดี๋ยวเดี๋ยว จะบอกเลยวะ เอาไป กระโหลกพวกแกอะ ฉันไม่เอาเสื้อส่งพวกไร้ค่าพวกนี้หรอกนะ อึบ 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 โอเค เฮ้ย เฮ้ย ฐานทัพใหญ่ จริงๆมันก็ใหญ่อยู่แล้วนะ เฮ้ย คงช่วยไม่ได้ ก็ต้องพักแรมที่นี่ซะ ต้องตั้งแคมป์ก่อนซะแล้ว ตรงไหนดีวะ โอ้ย ตรงนี้แล้วซะแล้วกัน เดี๋ยวออกล่าอาหารแถวนี้ก่อนแล้วกัน หากิ่งไม้ หากิ่งไม้ ต้องรีบหาแล้ว เออ นี่ไง ได้แล้ว ได้แล้ว โอ้ย เพื่อความปลอดภัย ฮึบ <coughs> เฮ้ย ต้องใส่เตียงอีกอะ เฮ้ย สงสัยจะต้องค้างแรมที่นี่แล้ว แต่รู้สึกหิว เฮ้ย มันต้องปิดไว้ เพราะว่าในตอนกลางคืน แต่ก็เริ่มหิวแล้วฮะ